สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมากับเกม Gundam UC ENGAGE เนาะ <coughs> วันนี้ผมจะมา รีวิวอัปเดต วันที่ 17 ก็คือวันพรุ่งนี้ ว่ามีอะไรมั่งมาเราไปดูกันดีกว่า พรุ่งนี้ มาดู schedule อัปเดตเนาะ คือพรุ่งนี้จะมีเป็นอีเวนต์ ก็คือตู้แหละตู้เข้า แล้วก็มีฟาร์มแคมเปญ story mode คูณ 2 แค่นี้เลย พรุ่งนี้ เนาะนี่ story mode คูณ 2 แบบชิวๆแล้วก็ เป็นหุ่น Sinanju ใช่ไหมใช่ Sinanju Stein NT เวอร์ชัน โซตันใช่ไหมเนี่ย โซตัน อัคคาเนน เนาะ โอเคเดี๋ยวมาไปดู skill Sinanju Stein NT เวอร์ชัน อันนี้เป็น 8.5 คะแนนเนาะคะแนนโดยรวมถือว่าสูง สูงมาก นี่คือ stat โดยรวมเนาะใช่แล้วก็เป็นสายดาบนะ เซา อันนี้เป็น stat รวม เนาะอยู่ที่เลเวล100 attribute 5เนาะ custom 10ความชำนาญ10โอเค ดู skill สร้างความเสียหาย <coughs> ให้กับศัตรู1ตัว เนาะ เป็นความเสียหายให้502% ของพลังโจมตี แล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นเวลา10วิจะเพิ่มขึ้น 49% เนาะอัตราหลบหลีกลดลงด้วย 54 10เป็นเวลา10วิแล้วก็เพิ่มอัตราคี เป็นเวลา20วิ ก็คือเป็นตัว debuff กับ buff ใส่ไปฝั่งนู้น debuff ใส่ฝั่งนู้นพูดงี้ Transcendent เนี่ยได้อัตราการหลบหลีกเพิ่มขึ้น 25% เนาะตั้งแต่เริ่มความเสียหายของ beam เพิ่มขึ้น 36% ตั้งแต่เริ่มการต่อสู้เนาะ อัตราคีเพิ่มขึ้น 50% 30 วิแรก ตอนเริ่ม skill ที่1เนี่ยเป็นนะ โอเค skill ที่1เนี่ย ตั้งแต่เรื่องการต่อสู้เนี่ยสถานะความเข้มข้นของเป้าหมายถูกมอบให้กับสูง ก็คือมันจะล็อกเป้ารู้สึกใช่วะ น่าจะทำให้ หุ่นรูปเท้าเนี่ย เนาะหุ่นรูปเท้าเนี่ยลดไอเขาเรียกว่านะ ลดหลบหลีก ลดหลบหลีก เนาะ ลดหลบหลีกลง 28% แปลว่าหนึ่งเป้าหมาย เนาะ อันนี้ skill ที่2 Burst Strike Beam Rifle เมื่อโจมตี critical ความเสียหายจาก ความเสียหายจะทะลุป้องกัน 120% ต่อตัวหนึ่งตัวเนาะ อัตราหลบหลีกเพิ่มขึ้นอีก 11% แล้วก็ cri เพิ่มขึ้น ใช่วะไม่ใช่ดิแบบยิงติด cri ใช่ไหม ใช่ on cri โอเค เรามาดูไออาวุธเป็น beam เนาะ เป็น beam หมด เราพาไปดูคนขับ สักครู่นะ ขอเช็คก่อนว่ามันติดอันนี้เปล่าผมลืมเช็คเลย หุ่นสีฟ้า ติด Sinanju Stein เนี่ยติดที่ TA เนาะ สำหรับ PVP ส่วนอันนี้น่าจะไม่ติดแหละ ติดเว้ยติด B นะสำหรับเลด โอเค มาเดี๋ยวผมพามาดูคนขับต่อ โซตัน เนาะ อยู่ที่ 8.0 point skill เนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนนี้ก่อนนะ ถ่าย เมื่อขับหุ่นสีฟ้าเนี่ยอัตราหลบหลีกจะเพิ่มขึ้น 20% เนาะ ในช่วง 30 วินาทีแรกของการต่อสู้เมื่อขับหุ่นรูปดาบเนี่ยจะได้ Combat Sense ก็คือ ไอ้ Fighting Sense แหละ เพิ่มขึ้น 38% เป็นเวลา 10 วิเนาะสำหรับ Critical ตอนทับเรื่องสุด 5 ครั้ง คือเวลาตีติดคลีแหละน่าจะตีติดคลีบวกเวลาขึ้นอีก ทีที่2เนี่ยมาอยู่ในหมวด Phoenix Hunt เนาะอัตรา Critical จะเพิ่มขึ้น 13% แล้วก็อันนี้รู้สึกจะเป็น Rival เนาะอัตราคลีเพิ่มขึ้นอีก 13% เป็นสายคลี หุ่นสายคลี คนขับก็สายคลี โอเค ถือว่าน่าสนใจเนาะ ผมกลับเข้าหน้าเกมก่อน ผมถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยสำหรับหุ่นสีฟ้าตัวนี้นะ เพราะว่า ในรวมๆแล้วเนี่ย หุ่นฟ้า damage แท้สายดาบไม่ค่อยเยอะผมว่าตัวนั้นน่าจะทำได้ ในระดับหนึ่ง เนาะ ก็มีอันนี้เป็น debuff แต่คือตู้มันยังไม่เข้าตอนนี้ไปยังไม่เข้าตู้ยังไม่เข้าตู้ถาวรเนาะ ผมว่าน่าสนใจนะ เดี๋ยวดูว่ามันจะเปิดดีไหม เนาะ ใช่แล้วผมก็จะมาอัปเดตด้วยผมได้ แบนชี NTD ผมกดไป3โลแหละ3โลก็คือ3โลที่มันแจกแต่ผมไม่ได้คนขับนะ3โลที่แจกเลยผมได้เลยคนขับตัวคนขับไม่ได้ จริงอยากได้คนขับอยู่ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ก็ไม่มีอะไรวันนี้หมดแล้วอัปเดต ค่อนข้างน้อย ไปเจอกันคลิปหน้าผมไม่รู้จะไลฟ์ตอนไหนว่าตอนนี้มันไลฟ์ไปก็ไม่ค่อยมีอะไรอะเกมอะอาจจะทำคลิปอื่นเกี่ยวกับอย่างอื่นบ้างน่าเดี๋ยว รอชม เนาะ ไปแหละ